แล้วนะคะผ่าตัดสองกล้องเอ่อด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดในการเอาแค่ซีสต์ออกก้อนนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะคะ โดยที่เราไม่ให้ก้อนแตก นะคะ ระหว่าง ที่ผ่าก้อนไม่แตกโดยที่เรามีการเจาะรูเล็กๆในการดูดน้ำออกแล้วก็ผูกไว้นะคะ หลังจากนั้นก็เข้าไปตัดรังไข่และท่อรังไข่ออก ทีนี้หลังผ่าตัดเราก็มาเปิดดูนะคะ พบว่าเนี่ยมีตุ่ม ส่วนนี้ที่ หมอไม่เก็บรังไข่ไว้ เพราะว่ากลัวว่าส่วนนี้จะกลายเป็นมะเร็งทีหลัง ซึ่ง บางทีอาจจะไม่ใช่มะเร็ง หรือว่าเป็นภาวะก่อนมะเร็ง หรือว่าการเกิดระหว่างมะเร็งอย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดมีภาวะแบบนี้ร่วมกับ tumor marker หรือว่าผลเลือดที่โชว์ว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นมะเร็ง ยังไงก็ไม่ไม่ควรที่จะเก็บรังไข่ไว้นะคะผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว และขณะเดียวกันคนไข้รายนี้ก็มีภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ด้วย เราก็เลยเอา เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ออกด้วยกัน